ก็สวัสดีสมาชิกสวนลุงคำทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาอัปเดตทุเรียนนะฮะที่สวนของเราเอง เดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาไปดูต้นทุเรียนที่ผมได้ทำการใส่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็บวก ปุ๋ยสูตรเสมอนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตทางนี้ก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกไปประมาณสัก 4-5 วันนะครับก็เข้าสู่ภาวะร้อนจัดอีกแล้วนะฮะ ทุเรียนของเราก็ยังมีพี่เลี้ยงอยู่ช่วยๆอยู่นะครับ พี่เลี้ยงรู้สึกว่าจะ <laughs> เข้ามาหาทุเรียนมากนะครับปกติไม่ได้อยู่ไกลขนาดนี้นะครับนะ ก็อาศัยช่วงนี้ก่อนนะฮะ นี่ก็เข้าเดือนสิงหาจะเข้ากันยาแล้วนะครับปรากฏว่ายังไม่มีน้ำเลย นะฮะ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นเป็นต้นใหญ่ของเรานะครับ ส่วนต้นหมอนทองที่เป็นดินภูเขาไฟนะครับทำถุง นะฮะก็กำลังแตกใบไปได้ดีนะฮะ ประสิทธิภาพของน้ำฝนนี้รู้สึกจะแน่นอนมากๆนะฮะ ก็เริ่มจะไปได้ดีแล้วแต่ไม่รู้ว่าชุดใบที่ออกมา จะไหม้เหมือนต้นนี้หรือเปล่านะครับส่วนต้นนี้ก็มียอดแดงๆ กำลังออกมาชดเชยทดแทนนะครับ ก็ ต้องดูต่อไปนะครับต้นนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะฮะยังไม่ใส่ปุ๋ยคอกหมัก ก็จะลองไว้ ลองต้นอื่นก่อนถ้าต้นอื่น ผลสัมฤทธิ์เป็นยังไงค่อยมาใส่นะฮะ ก็ดูฮะอาการใบไหม้ นะครับ ผมก็มาฉีดปูนขาวนี่แหละนะครับทุกอย่างที่ทำให้ปลายใบเป็นด่างนะครับเพราะว่าเช้ามา น้ำค้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ให้น้ำตอนเช้า เพราะว่าแห้งมากนะครับแห้งมากแต่ด้านล่างก็ยังชื้นอยู่ผมก็เลยให้เพลินๆนะฮะ ไม่ได้ให้เต็มที่นะครับปลายยอดก็เริ่มมียอดอยู่นะครับแต่ยอดใหม่ชุดมาออกมา แต่ก็ต้องรักษาใบชุดก่อนอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่มีบางใบยังไม่มีปลายใบแห้งใบไหม้นะครับ ก็จะรักษาไว้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทางนู้นกัน ส่วนต้นนี้นะครับนกกระจิบก็ปรากฏว่าลายแดงลง นะครับอาการลายแดงลงเนี่ยนะครับใบ หน้าใบจะกันกล้านนะครับจะเป็น ขุยๆยังไงไม่รู้นะครับมันเหมือนกับมีอะไรแทะหน้าใบนะครับ พอแทะไปแทะมาใบก็จะม้วนเข้านะครับ เพราะว่ามันมาดูดน้ำเลี้ยงบริเวณปลายใบ หน้าใบนะครับ ผมก็มาเล็งๆดูนะฮะเล็งมากๆเลยแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยๆนะครับมันก็วิ่งดิดๆๆเลยนะฮะลายแดง ก็ได้มากำจัด มา3 ครั้งนะครับฉีดวันเว้นวันเลยนะครับเฉพาะช่วงเย็นนะฮะฉีดช่วงเย็น เช้าก็มาล้างใบนะครับเช้าก็ล้างใบกลัว มีอาการใบไหม้นะครับที่ปลายใบนี่แหละก็เลยมาล้างใบ นะครับก็3 ครั้งก็ยังเห็นอยู่นะครับก็ยังเห็น มีวิ่งอยู่แต่น้อยกว่าเดิมอยู่ นะครับ ถ้าเราทำช่วยไม่ทันมันก็จะม้วนนะฮะดูฮะใบพวกเนี้ยชุดเนี้ย โดนหมดนะฮะดูจะม้วนแล้วนะครับปกติใบจะต้องกลางดี นะฮะแต่ปรากฏว่ามันม้วน นะฮะนกกระจิบ ก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่ค่อยเห็น พวกหมอนไม่เห็นนะถ้าจะเจอต้นนี้แต่ใบนี้จะแข็งนะครับ นกกระจิบชุดนี้ใบจะแข็งมาก มันก็เลยกินนะครับกินหน้าใบนี้แหละ พอเราจะทำการฉีดยามันก็หลบอยู่ใต้ใบ พอร้อนๆมันก็หลบอยู่ใต้ใบนะครับลงมาดูด น้ำเลี้ยงใต้ใบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ผมใช้ของ อะไรนะเป็น บิวเลียนะครับบิวเลียแล้วก็เมตาเลเซียมนะครับลองดู ไม่ใช่ลองหรอกทำเลยนะครับฉีดพ่นเลยแต่ว่าผลสลิดจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะฮะ ก็บวกกับสารจับใบด้วยนะครับ หากถ้ายังช้าอยู่ก็คงจะต้องใช้ อินทรีย์ใช้เคมีดูนะครับ ส่วนพวงมณีก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับยังไม่ไปไหนนะฮะไม่มีการแตกยอดอะไรเลยนะครับเดือนกว่าๆแต่ดีชุดโคนจะใหญ่นะครับผมเด็ดยอดออกนะครับ เด็ดยอดชุดบนนี้ออกนะฮะ นะครับใบเอาสแลนออกก็ใบก็เหลืองๆแล้วนะครับออกเหลืองๆกันกล้านแล้ว เปลี่ยนรูปแล้วนะครับนี่ก็ ปัญหาทางรากนะครับเพราะว่าดินกลบ เพราะว่ายกหลุมนะฮะมีช่องระบายน้ำออกมาอยู่แต่ว่าดินเวลาฝนตกดินไหลไปเรื่อยนะครับ ถมรากก็ช่างมันนะครับลองดู ถ้าสู้ได้ก็ได้สู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนนะฮะ ชุดใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่นะครับมัน โตช้านะครับ เนี่ยถ้าเป็นหมอนถ้าเราเลี้ยงดีๆมันก็ สัก5 เดือน6 เดือนก็ทันแหละนะครับแต่พวกนี้เอามาก็นั่งนาน ไม่มีคิดว่าจะแตกยอดอะไรเลยนะฮะ ดูอั้นนะฮะยอดเนี่ยอั้นตั้งแต่ปลูกเดือนกว่าๆแล้ว นะฮะ ถ้าดินสมบูรณ์ก็คงจะไม่เป็นไรนะฮะแต่ผม ดินเนี่ยมันแน่นนะฮะก็หาอะไรไม่ช่วยก็ เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวค่อยจัดการเรื่องการพรวน เอาออกใหม่ลองทำดูนะครับถ้ามันไม่แตกยอดจริงๆนะฮะเหมือนกับผมเอานกกระจิบอีกต้นหนึ่งมาลงคู่กันนี่แหละนะครับ เป็นต้นใหญ่เหมือนกันแต่ยอดครั้งเดียวตายเลยนะฮะ <laughs> ก็เลยเนี่ยแต่คืออยากได้พวงมณีนะครับอยากได้ชุดเล็กแต่มันไม่มีก็เลยได้ชุดใหญ่มานะฮะต้นละ200ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็จะลองทำให้มัน พรวนอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้มัน ดูซิมันจะแตกยอดมันจะไปไหมมันจะเดินไหมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำนะฮะ ก็เป็นหวัดอยู่ 3-4 วันเลยนะฮะ ไม่ได้ มา รีวิวคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็พวงมณี นั่งนิ่งนั่งนานนะฮะ ชุดใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เลยนะครับ มะละกอจะทันแล้วจากต้นมะละกอแค่คืบเดียว นะฮะตอนนี้ขึ้นมาเป็นเม็ดแล้วนะครับแค่ภายในเดือนกว่าๆก็พืชพี่เลี้ยงนะครับ จะสังเกตง่ายๆนะฮะ ส่วนที่โดนแดดนะฮะดูแดดอีสาน มหาภัยแค่ไหนนะครับ เนี่ยแดดว่า ใบ กับดูใบในร่มนะฮะ ดูในร่มนะครับเข้ม ต่างกันนะครับดู ใบที่มี มะละกอบังแสงนะครับมะละกอจะบังแสง จะเขียวเข้มนะฮะ ก็คือแล้วมันจะไม่อ่อนแอนะครับไม่มีอาการอะไร แต่ชุดที่พวกนี้นะฮะ สัมผัสแดดตรงๆนะครับมันเกินนะฮะมันเกินคำว่ารับแสง นะฮะแต่ต้นนี้ดูจะสวยแลดูสวยนะฮะ ไม่ค่อยมีอาการใบร่วงนะครับ หรือปัญหาที่รากเพราะว่าเป็นหลุมก็จริงแต่ว่า ข้างต้นเนี่ยรอบโคนถุงเนี่ยเหลือไว้อยู่ประมาณนี้นะฮะ เหลือไว้อยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ฟางถมๆข้างถุงนี้ผมเอาไตโคโรมาโรยอ้อมหมดเลย นะครับ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะฮะ จะรดน้ำเป็นบางต้นเท่านั้นนะครับต้นที่เป็นหลุมอย่างนี้ผมไม่ได้รด นะครับ ลองดูให้มันรู้ไปหลายๆอย่างนะฮะ เดี๋ยวมาดู ต้น ทางนี้นะฮะ ชะนีนะครับชะนีไข่ นะครับแล้วก็หมอนนะครับพวกนี้โดนใส่ปุ๋ยมาแล้วนะครับปุ๋ยอินทรีย์ ในหน้าฝนนี่แหละนะครับลองดู เดี๋ยวเราไปดูต้นทางนู้นกัน นี่ก็มูซันคิงนะฮะ ขนาด ถ้าเป็นหมอนนะฮะต้นไซส์ขนาดนี้นะครับผมว่าแตกยอดไปนานแล้วนะครับใช้ร่มช่วย ก็ช่างมันนะครับ ผมว่านานมากเลยมูซันคิง นะครับ ไม่ค่อยเห็นจากการแตกยอดนะครับ ก็เอาปุ๋ยอะไรมาใส่ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ลองดู เอามาหยดสัก 3-4 เม็ดรอบๆโคลนก็เหมือนเดิมไม่ไปไหนนะครับเดี๋ยวช่างมันค่อย มันไม่มีปัญหาอะไรก็ดูไปเรื่อยๆเอานะครับ อยู่ยอดอย่างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยนะฮะอั้น นะครับไม่แตกไม่ไปไหน นะฮะ นี่ก็เป็น แมลงลุยนะครับชุดแมลงลุย นะ <laughs> ฮะตัวนี้เอามาเสริมต้นใหญ่แต่ก่อนนะครับปรากฏว่าไม่ติดแต่ว่ายังเหลืออยู่ก็เลยเอามาไว้นะครับ ไปดูต้นที่อยู่ข้างๆคอกวัวคอกควาย นะฮะต้นนี้ก็ แบบว่า แตกทั้งใบร่วงทั้งใบด้วยนะครับมี2อย่างผสมกันเลย นะฮะมีใบร่วงแล้วก็แตกใบนะครับแตกชุดใบใหม่ นะครับเนี่ย ยาวใช้ได้อยู่นะครับประมาณคืบหนึ่ง นะครับใช้ได้อยู่นะครับ แถวนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก ทุลักทุเลนะฮะทุลักทุเลไฟท็อปมานะครับตามซอกรักแร้เนี่ยนะครับ ตามซอกรักแร้เนี่ยช่วงหนึ่งนะครับ ที่ช่วงหน้าร้อนเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ พ่อ น้ำอัดตลอดนะครับมันอยู่ใกล้น้ำนะฮะนี่ โยนเข้ามาสาดเข้ามานะครับก็เลย อย่างที่เห็นนะครับก็แตกใบชุดยาวอยู่นะครับ ปกติต้นนี้น่าจะเป็นพุ่มไปได้ไกลละปีหนึ่งนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าร้อนร่วงใบนะฮะใบร่วงใบไหม้นะครับจบ ชะงักนะครับ โคนต้นนี้มันไม่น่าใช่ปีน่าจะปกติตอนนั้นก็น่าอยู่ประมาณสัก8 เดือน9 เดือนเนี่ยต้นลำต้นก็จะประมาณนี้แหละนะครับแต่นี้เป็นปีกว่าแล้วก็ยังอยู่ขนาดนี้อยู่นะครับ หลังๆมานี้ก็แถวนี้ใส่ปุ๋ยคอกหมดเลยนะครับปุ๋ยหมักหมดเลย ต้นนี้ผมก็ใส่ไปเลยเพราะว่ามันอยู่ใกล้ คอกมากเลยนะครับ ศูนย์รวมเชื้อราอยู่แล้วมา ผมก็เลยปล่อยๆไปช่างมันนะครับไม่ค่อยมาจริงจังละแต่ตายก็ช่างมันเพราะว่าโตไปก็ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้มันยังดูดีนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเละนะครับถ้าน้ำมาจริงๆเละมากแถวนี้ สกปรกมากนะครับเชื้อราก็มากด้วยนะฮะ ปุ๋ยหมักเรานะครับกองเบลเลอร์ก็ยุบลงมาแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวได้ใช้ ปลูกข้างเลยนะฮะข้างปุ๋ยเลยดูฮะ กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมเขียว กล้วยหอมแต่ สุกจะเป็นสีเขียวนะครับดู นะฮะใหญ่มากประมาณ1 2 3 4 5ก็ หวีละ30นะครับขายไม่แพง นะครับนี่ก็ได้100 กว่าบาทได้ค่ายาไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้วย พันธุ์ เอามาจากที่อื่นนะครับยังไม่รู้บอกพันธุ์ไม่ถูกเหมือนกันนะครับปรากฏว่าจะเหมือนจะตายมันลำมาเกาะอยู่แต่ก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ อยู่ข้างปุ๋ยเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่เราใส่ปุ๋ยคอกกันนะครับ ก็มาดูต้นที่เราทำการได้ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เดี๋ยวพามาดูวันนี้ก็ยังสดชื่นดี นะฮะ แล้วก็ต้นเล็กก็ ยังปกติดูอยู่นะครับ ไม่มีอาการอะไรนะครับ ก็เห็นชุดใบใหม่อยู่นะฮะเนี่ย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหลืองอย่างนี้ผมก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ไหม้นะฮะ แล้วต้นใบชุดใบไหม้ก่อนๆก็เริ่มจะดีขึ้นอยู่นะครับ เหมือนจะ ไปได้ดีนะครับ ต้นนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยคอกมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่มีเคมีนะครับก็จะใส่เฉพาะปุ๋ยคอกแล้วก็ สิ้นเดือนค่อยเป็นเคมี แล้วก็ปุ๋ยคอกอีกทีหนึ่งนะครับใส่ทีละคู่ถังนี่แหละนะครับ แล้วก็ลดไตรโคเดอร์มาเหมือนเดิมปกติเราก็จะทำอย่างนี้ นะฮะตัวนี้ก็เริ่มมียอดใหม่นี่ฮะ ชุดออกมานะครับเป็นกิ่งข้างนะครับใบจะชิดมากนะครับ ใบนี้ก้านแข็งนะครับก็โดน ไรแดงลงเช่นเดียวกันนะครับต้นนี้ช่วงหน้าร้อนนะครับ ลงไรแดง ไรแดงลงนะครับเหลืองๆนี้ก็โอเคนะฮะไม่มีปัญหา นะครับมี ยอดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับมีกิ่งด้านล่างด้วย ก็ยังไม่ออกนะครับเพราะว่า ให้ระบบด้านบนเขาสมบูรณ์ก่อน นะครับให้มี กิ่งก้านที่กว้างๆใหญ่ๆก่อนเราค่อย จะตัดผมจะตัดด้านล่างออกนะครับ เพราะว่ากิ่งล่างชิดกันหมดเลยนะครับ สัดส่วนก็ไม่ได้ก็เอาไว้ที่หลังนะครับให้มันเป็นพุ่มใหญ่กว่านี้ก่อน ตอนนี้ก็คือเน้นให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับให้มันโตแข็งแรงก่อน นะครับ นี่ฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีน้ำหรือเปล่านะฮะ ดูฮะน้ำปกติที่ขึ้นสูงขนาดนู้นนะฮะ เหลือฮะประมาณ 4-5 วันลดลงมาเหลือแค่เนี้ย ถ้าอีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์มันจะเหลือแค่ไหนนะครับก็ต้องมาดูกัน นี่ฮะ ไม่ได้กินแน่นอนข้าวนะฮะไม่มีน้ำนะครับดูข้าวก็เหลืองมาแล้ว ปกติข้าวก็ต้องตั้งท้องแล้วนะครับก็ ยังไม่มีน้ำมาช่วยเลยนะฮะ นี่ฮะสภาพ นะครับสุดจะท้อในการทำนา นะฮะ บางที่ก็ท่วมจนนะฮะแต่ที่นี่ยากลำบากมากนะครับ มะละกอก็เริ่มจะเป็นพี่เลี้ยงให้ช่วยแล้ว นะฮะ เดี๋ยวผมจะหาอีกต้นหนึ่งน่าจะลองปลูกทุเรียนกอดู ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะก็จะลองทำดูนะครับ แล้วก็ปลูกพืชพี่เลี้ยงใหม่นะครับให้มันควบคุมมากกว่านี้นะฮะ ให้มันทันกับช่วง หน้าร้อนครั้งต่อไปนะครับ นี่ฮะทองอุไรก็ปกติจะโตเร็วนะฮะต้นนี้มาปลูกตรงนี้แล้วไม่ได้ลดนะครับ ปกติเขาก็ไม่ชอบน้ำอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีน้ำเลยเขาก็จะชะงักอย่างนี้แหละ ต้นทางนู้นสวมท่วมหัวประมาณ2 เมตรกว่าแล้ว ทองอุไรเป็นเอามาใช้เป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาปรุงดินอีกทีนึงนะฮะ น่าจะโอเคนะครับได้น้ำฝนมารู้สึกจะดีมากนะครับ ฟื้นไวนะครับฟื้นไวมาก นะฮะใบแข็ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับเหมือนก็จะมี เหมือนมีลายแดงหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็น humic acid นะครับเอามาฉีด นี่ฮะลายๆดำๆนี่ อาการจากสมาชิกแนะนำมาว่าฉีดนี้ก็ จะลดอาการใบไหม้ได้นะครับ เพราะมันเป็นด่าง ด้วยนะครับ แข็งแรงนะครับอีกต้นหนึ่งนะเสียดายมากแข็งแรงมากต้นนี้ แต่ด้วยภาวะที่ การผิดพลาดนิดนึงนะครับหรือมากๆก็ไม่รู้นะครับช่วยไม่ทัน เหลือต้นเดียว เดี๋ยวเราไปดูมูซันคิงต้นอยู่ทางนู้นนะครับโดดเดี่ยวเดียวดาย นี่นะฮะสภาพ <laughs> ทุ่งนาเรานะครับตัดใบออก นี่ฮะดิน ปกติข้าวก็น่าจะเป็นสาวแล้วนะครับดูสภาพเนี่ย นะครับไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า ดูฮะเดี๋ยว ข้าวที่พ่อใส่ก็เป็นข้าวที่ทนน้ำนะครับ ปรากฏว่าไม่มีน้ำมันก็คงจะไม่มีเม็ดนะฮะโดยปกติแล้ว นะฮะนี่ อีสาน สุดจะทรมาน ปกติถ้าเรามีบ่อนะครับทำ บ่อหลายๆตัว3ตัวเนี่ย3บ่อ ขั้นนาตรงเนี้ย พอฝนตกลงมาพอมีน้ำเข้าไปในบ่อหน่อยนะฮะพอมีน้ำเข้าไปในบ่อหน่อย เราก็ กั้นคันนาขึ้นแล้วก็ดูดน้ำใส่แล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ ถึงแม้ลดต้นทุนจะในการ พื้นที่ในการผลิตข้าวจะน้อยลงหน่อยแต่ อย่างน้อยๆเราก็ต้องมีข้าวกินนะครับนี่คือหลักการที่ผมอยากจะทำแต่ ก็คงจะไม่มีสิทธิ์พ่อคงไม่ให้ทำนะฮะอยากจะขุดบ่อ3บ่ออย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้นะบริเวณนี้นะครับ ขุดบ่อมาสัก3ตัว3ลูกนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่ทุทำนาก็ดูดน้ำจาก3บ่อนั่นแหละใส่ เราก็จะต้องไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำ นะครับยังไงก็ได้กิน นะฮะ ถ้าจะกินเนี่ยไม่ยากนะครับ นี่นะฮะเป็นมูซันคิงนะครับ ก็โดนปุ๋ยคอกไปเช่นเดียวกันนะครับยก กองดินขึ้นนะครับระบบน้ำ อยู่ใกล้ๆตักใส่เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ รู้สึกจะนานมากนะครับเปิดให้รับแดดเต็มๆนะครับปลายยอดอะไรก็เหมือนเดิมไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องการ คิดว่าจะแตกยอดอะไรนะครับนิ่ง นี่ฮะมูซันคิง ต้นสวยนะฮะปกติถ้าเป็นหมอนรุ่นไซส์นี้นะครับแตกยอดไปแล้วประมาณครั้งสองครั้งก็ว่าได้ นะครับ นี่คือระบบมูซันคิงเนี่ยผมว่าที่เขาปลูกได้ผมก็ยอมรับนะฮะแต่ผมเคยปลูกมาแล้วมูซันคิงเนี่ยนิ่ง นะครับ ไม่รู้จะใส่อะไรลงไปหรอกนะฮะ เดือนเศษๆจะเข้า พอๆกับไซส์แก้มือนะฮะพอๆกันทางโน้นเลยนะครับ ก็ยังนั่งนิ่งนะครับ มะละกอจะ แซงอีกแล้วนะครับต้นคืบหนึ่ง ตอนนี้ได้60 เซนละ เดี๋ยวอีกประมาณสัก2 อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมันก็แซงละนะครับ ปลูกใกล้นะครับว่าจะลงไปลึกๆก็ ช่วงนั้นมันมี หลายๆอย่างอยู่ก็เลย ขึ้นมาข้างบนนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยจัดการเอา นะครับพื้นที่เลี้ยงเรา นี่ฮะน้ำบ่อที่มัน น้ำคลอง นะครับ ไปนู่นนะครับรอบอ้อมนาไว้นะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยอยากปลูกทุเรียนมากเลยนะครับน่าจะได้หลายต้นอยู่หลายสิบต้นอยู่ แต่ก็ลงมะพร้าวเป็นพืชช่วยนะครับเพราะว่า เราก็ไม่แน่ใจว่าทุเรียนจะได้กินไหมนะครับอย่างน้อยเรามีมะพร้าวไว้ขาย นะฮะเนี่ยแค่นี้ผมก็ว่าน่าจะได้ตังค์หลายบาทอยู่ต่อละเดือน พอได้เลยนะฮะ นี่คือหลักการผมจะทำเกษตรแต่คืออยากทำ ทั้งหมดนะครับ เหลือพื้นที่นาไว้นิดนึง ก็ พอได้กินเนี่ยนะครับแต่ให้มีน้ำเพียงพอเจาะน้ำบาดาลไม่ออกนะครับแถวนี้ก็เจาะยาก ก็ต้องมีลูกบ่อหลายๆลูกไว้สำรอง นะครับ เราก็จะอาศัยปลูกทุเรียนบนคันคูบ่อนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทุเรียนแก้มือกัน นะครับตัวนี้ก็ทุเรียนชุดแก้มือนะครับ จะปลูกหลังกับฝั่งทางนู้นนะฮะจะปลูกหลัง กับฝั่งทางนู้น อันนี้ก็ เหลืองออยเลยนะฮะก็มา ได้มาใส่แมกนีเซียมนะครับแล้วก็สังกะสีไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับประมาณ 2-3 วันที่แล้ว นะครับก็ยังไม่ได้ มีผลอะไรมากมายนะฮะ นี่ฮะเหลืองอ๋อยเลย ขาดแมกนีเซียม แล้วก็ฉีดนะฮะ วันไหนที่แดดจัดก็ใช้แสลมช่วยหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไม่ตายนะครับปุ๋ย แล้วก็ปุ๋ยมาใส่นะฮะใส่ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ ที่ฝนหยุดตกผมก็มาใส่เลย นะครับเนี่ย น่าจะโอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ใครไม่ใส่ก็จะลองใส่นี่แหละนะฮะแล้วก็ เงาะนะครับต้นเงาะ ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับเอาปุ๋ยมาใส่ อัดโคนเลย มะละกอพี่เลี้ยงนะครับ ก็โดนสะบักสะบอมดินเหนียวนะฮะ ปลูกยากนะครับดินเหนียวมีหินช่วยนิดนึง พอฝนตกมาแถวนี้มีแต่น้ำ นะครับไม่ซึมไม่ไหลอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ก็ ช่างมันนะครับผมคิดว่าหน้าทุเรียนน่าจะชอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยเอาฟางคุมไปเรื่อยๆนะครับ คุมอ้อมไปเรื่อยอ้อมไปเรื่อยให้มันกว้างๆไปเรื่อย ตอนนี้รากยังไม่มาถึงนี่หรอกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูสัมผัสเอานะครับเพราะว่า เมื่อราก กิ่งก้านออกกว้างนะครับปลายรากไปไหนแล้วก็ค่อยๆจัดไปเรื่อยๆเอานะครับถมมาเรื่อยๆเพราะว่าหนึ่งก็ต้องทำเนิ่นๆด้วยนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี้ยนะครับจะได้ทำงานแล้วถ้าเรา เอาอะไรมาคุมด้านบนเลยนะครับ ผมว่ามันกว่าจะสำเร็จผลนะครับรากมันจะออกมาทันกว่าแล้วมันจะชะงักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำเนิ่นๆไว้นะครับ ทำเล่นไปวันละต้น2ต้นนะครับเช้าเย็นแล้วก็ทำได้ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้ก็มาใส่แมกนีเซียมอยู่ ยังเหลืองๆอ่อยๆอยู่นะครับแต่ในกล้องจะเป็นใบสี สี เขียวๆอ่อนสวยๆนะครับแต่มองจากด้านนอกเนี่ยเหลืองอ่อยเลย นะฮะเดี๋ยวก็เอามาใส่แล้วแหละ 3-4 วันที่แล้ว แล้วรอดูอาการนะครับ เนี่ยมะละกอก็ โทรมอยู่นะครับยัง บอกยากนะครับดินอย่างเงี้ยปลูก ก็แล้วแต่ตามมีตามเกิดปล่อยไปนะฮะ ก็ยังไงก็ได้เป็นพี่เลี้ยงแน่นอนนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวก็โตนะครับแต่จะชะงักอยู่ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาฟื้นเอา ส่วนนี้ก็จะเป็นเงาะนะครับ โต แตกยอด2ครั้งรู้สึกดูฮะจากตรงนี้แตกยอดขึ้นมาถึงนี้นะครับข้างไม่แตก <laughs> แตกออกด้านบนอย่างเดียว นะฮะ บอกยาก นะฮะน้ำก็ รู้สึกว่าจะให้ยังไงก็ไม่เป็นอะไรนะ ฝนตกมาก็ยังไงก็ นะฮะน้ำท่วมแถวนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ รู้สึกจะ ยอมนะฮะแต่ขาดแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะฮะใบ ร่วงเลยไหม้แป๊บเดียวนะครับ ใบแห้งเลย นี่ก็ต้องให้ตลอดนะครับทุเรียน ว่าฝนตกหนึ่งครั้งก็ 3-4 วันแต่ต้นนี้ให้วันต่อวันก็ยังได้นะครับก็ ยอม ทนมาก ทนเรื่องน้ำมากนะฮะ อันนี้ก็เป็น หมอนทองเช่นเดียวกันนี่แหละนะครับชุดนี้ฝั่งนี้แถวนี้จะเป็นหมอนทองหมดเลย นะครับก็เริ่มจะโอเคไปได้ดี นะฮะดูไตโคโดมานะครับเขียวปิดเลย เนี่ย โยนทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับเอาฟางคุมๆแดดมากเดี๋ยวตาย นะครับเดี๋ยวจับดูใต้ที่เป็นยังไงบ้าง ยังเป็นดินเหนียวเหมือนเดิมนะฮะดินก้นบ่อยังไงก็เป็นก้นบ่อเหมือนเดิมนะฮะ ก็ค่อยๆให้มันปรับสภาพไป นะฮะก็ไม่ได้ทิ้งน้ำหมักนะครับน้ำหมักเอามาช่วย เดี๋ยวเราไปดูมูซันคิงอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มูซันคิง ทิ้งใบหมดเลยนะครับ ทิ้งใบหมดเลย เนี่ยแล้วก็แตกยอดใหม่ชุดนี้มา ไม่รู้สาเหตุปลูก มีปัญหาที่ต้นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ส่วนเชื้อราที่ใบมะพร้าวก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่ก็คือ ใช้ปูนขาวเอาละลายน้ำมาเทราดอยู่นะครับก็ไม่ได้ห่วงเท่าไหร่ นะครับเนี่ยชุดใบใหม่ชุดใบเก่าไม่เหลือเลย กว่าจะแตกยอดชุดนี้ได้ก็